ดูดิ เพื่อนๆดูดิ เนี่ย นะ ขนาดรดเสร็จนะครับ ตอนบ่ายนะ ฝนกระหน่ำ <laughs> ฝนกระหน่ำเราก็เอาไม่เป็นไรเขาได้กินละ ไม่เป็นไรอีก 4-5 วันเดี๋ยวรดใหม่ก็ได้ก็เลยแวะน้ำหมักนะที่รถ เพราะฉะนั้นหลังจากฝนตกทุกครั้งนะเพื่อนนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพีท
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็มากันอีกแล้วนะครับ คลองเข้น้อยฟาร์มชาแนลนะครับ ก็ ก่อนหน้านี้เป็นผักสลัดนั่นแหละ เป็น EP 1 เรายังไม่ได้ตั้งชื่อเลย <laughs> อันนี้เป็น EP 2 นะครับ ต่อเนื่องการทำคลิปวันเดียวกัน แต่เราตัดไป 2 คลิปเพื่อให้เกิดความ สั้นกระทัดรัดและได้ใจความไม่ให้เกิดความเบื่อหน่ายนะครับ ตามสัญญานะครับ เราพามาดู butterhead <laughs> น้องพีทไม่ต่อไอ้ <laughs> งง นี่น้องพีทใส่ ก่อนหน้านี้ถ้าใครดูใน EP แรกนะครับ เราก็จะเห็นแล้วว่า เราได้ปุ๋ยอะไรใส่ยังไงยังไง เราก็บอกไปคร่าวๆ แต่ตอนนี้เรามาดูนี่ butterhead นี่เขากำลังจะกลายเป็นดอกกุหลาบดอกเล็กๆกันนะเพื่อนๆ butterhead นี่ถือว่ายอด อันดับหนึ่งเลยไหมพีทเกือบอันดับหนึ่ง
รองอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งคือ
Baby Cos ครับ
อ๋อ <laughs> baby cos คนกินเยอะแต่ก็ด้วยความสวยนะสู้ butterhead ไม่ได้เพื่อนๆอันนี้เริ่มกลายเป็นดอกกุหลาบดอกเล็กๆแล้วนะครับ อีก 2 อาทิตย์เพื่อนๆ มาจองได้เลยทั้งความสวยและความฟินนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งสลัดแก้วพี่ว่าก็ได้รับความนิยมเหมือนกับ butterhead เหมือนกันนะพีท
ใช่ครับ
นี่น้องพีทใส่น้ำหมักอย่างนี้ไป ทุกท่านถ้าเข้ามาดูคลิปนี้แล้วสงสัยว่าหุ้ยใส่อะไรยังไง เอาไปดูคลิปแรกก่อน <laughs> คลิปแรกปล่อยไปเยอะ คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องว่าเราจะใส่อย่างเงี้ยไปอีกนานแค่ไหนน้องพีทใส่โคนต้นได้เลยนะ เพราะเดี๋ยวเราเอาน้ำใส่ไป ถ้าใส่รอบๆแล้วรากเขามันจะมายังไม่ถึง พวกนี้รากแบบอยู่ติดกับโคนต้นเลย ส่วนใหญ่พี่ก็ราดที่โคนต้นเลย <laughs> แล้วก็เอาน้ำราดเข้าอีกทีนึงหมายถึงว่าลดน้ำหน่อยนั้นเพื่อนนะหลังจากพอใส่อย่างนี้เสร็จปุ๊บถ้าฝนไม่ตกนะ เราใช้ฝักบัวหรือว่าเปิดสปริงเกอร์แบบฝอยนะพีทสวดสักสวดหนึ่ง
ใช่ครับ
<laughs> ไม่ต้องเยอะนะ เพราะช่วงนี้ฝนตกหนักมากนะครับฤดูฝนเนาะเดือนนี้เดือนสิงหาคมเราผักสลัดรอบนี้ก็จะออกที่เดือนกันยาและตุลาอุ้ยนำเสนอภูมิใจนะพีท
ภูมิใจมาก
ทำผักมาภูมิใจสุดตายเยอะสุดแต่ภูมิใจเยอะ <laughs> กำไรก็ไม่ได้นะก่อนหน้าเนี้ยเพราะว่า เราพูดง่ายๆว่าเราทดลองจริงเนาะพีทเนาะ
ใช่ครับ
ทำแปลงลึกก็แล้วทำแปลงนั่นก็แล้วคุมฟางแบบบางก็แล้วอะไรก็แล้ว คือเราทำตามทฤษฎีเป๊ะสุดท้ายตายเรียบ
ตาย
<laughs> มีอะไรบ้างคะน้าบรอกโคลีกะหล่ำปีหัวมันเริ่ม
คะน้าบรอกโคลีกะหล่ำปล
จะได้อียู่แล้วเพื่อนๆตายหมดเลย แค่พายุเข้าติดกันแค่1 อาทิตย์อะตายหมดเลยอะเราก็เลยว่า เอ๊ะ ทฤษฎีมันก็เขาก็เราก็เรียนมานะ เราก็เรียนมาเราก็ทำตามเขาเป๊ะๆแต่มันไม่ได้ไงเพื่อนในเมื่อมันไม่ได้เราต้องดูสภาพความเป็นจริงนะครับ เราก็มาพิจารณาตั้งแต่อย่างที่บอกแล้วแหละดินของพวกเราเป็นดินทรายปนเหนียวนะพีทเนาะ
ใช่ครับ
ดินเหนียวไม่ระบายน้ำแต่ดินทรายนี้แบบน้ำซึมอย่างรวดเร็วได้แห้งอย่างรวดเร็ว เราจะทำยังไงดีอย่างเงี้ยมันเราก็มา adapt อย่างที่บอกนะครับคุมฟางให้หนาขึ้นนะ เพราะว่าดินทรายเวลาเขาแห้งแล้วแบบ โอ้โหแห้งแบบไม่เกรงอกเกรงใจเนาะ
ใช่ครับ
ทีนี้ไอ้ดินเหนียวข้างล่างเวลาฝนตกลงไป เวลาฝนตกลงไปแล้วอย่างเงี้ยดินเหนียวก็ดันระบายน้ำให้เราไม่ได้อีกเพื่อนๆอย่างแปลงที่เพื่อนๆเห็นอย่างนี้นี่ฝนเมื่ออันนี้ฝนหยุดตกไปแล้วประมาณวันหนึ่งนะพีท
1 วันครับ
1 วันอ้าวแห้งให้แล้วใช่ไหมแห้งเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาเป็นดินทรายไงฮะแต่ถ้าขุดลงไปข้างล่างบอกตรงนะ เป็นน้ำเหมือนกันด้านล่างเนี่ยเพื่อนๆเป็นน้ำเหมือนกันทีนี้ถามว่าแล้วแห้งอย่างเงี้ยเราต้องใช้ฟางหนาคุมอย่างที่บอกส่วนใต้ดินก็อย่าไปรดน้ำเขาบ่อยนะครับรดน้อยๆแต่ถ้าวันจะขายต้องรดนะพีท
ครับผม
ต้องรดนะเพราะว่าเดี๋ยวผักเราจะขมนะครับแต่ช่วงนี้เราก็รดน้อยหน่อยทีนี้เพื่อนๆถามว่าน้องพีทจะใส่น้ำปุ๋ยอย่างเงี้ยไปอีกสักกี่รอบเราคิดว่าอีกประมาณ14วันเราได้ขายแล้วนะพีทเซตเนี้ย
2 รอบครับ
เราใส่ปุ๋ยอย่างเงี้ยอีกสัก2รอบก่อนหน้านี้ก็บอกไปแล้วนะว่าเราใส่ปุ๋ยพืชสดที่เป็นหญ้าอะไรที่เราหมักกันนะเพื่อนๆนะกับมูลสัตว์อ่ะแล้วก็อันนี้เพื่อนๆบอกเลยฉีดฮอร์โมนด้วยนะพีทเรามีฮอร์โมนจานด่วนเนาะฮอร์โมนจานด่วนนี่คือฮอร์โมนนมหมักแล้วก็ฮอร์โมนไข่นะครับรวมกัน เราเรียกว่าฮอร์โมนจานด่วนเอา2สูตรนั่นแหละรวมกันนะครับแล้วก็มีน้ำหมัก จุลินทรีย์
กับกาแฟ
กากกาแฟด้วยนะครับแล้วก็มีรกหมูด้วยนะรอบนี้นะเราก็ใส่ลงไปนะครับอย่างละ15
หมู
ซีซีถึง20 ซีซีฉีดพ่นทุก ฉีดบ่อยหน่อยเนาะพีทเนาะ
บ่อยครับ
5 วัน <laughs> ช่วงนี้5 วันนะไม่งั้นนะตาย
5 วัน
<laughs> ตายนะเพราะว่ามันตายหมายถึงว่าอะไรเขาไม่สะสมอาหารสะสมอาหารไม่ได้เพราะว่า ฝนชะล้างเขานะครับฝนชะล้างบ่อยๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาหารที่อยู่ทางดินหรือว่าทางใบเนี่ยไปกับฝนหมดแล้วต้นก็จะยืดแล้วก็จะยาวแล้วก็ไม่ได้ทานอันนี้แบบโอ้ยมีร้านกาแฟที่เปิดใหม่เขามาอยากจะเข้ามาดูแล้วก็จับจองแล้วด้วยนะเซตนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวนอกจากที่ Butterhead แล้วเดี๋ยวจะให้น้องพีทพาไปดูตัวอื่นด้วยไปเดี๋ยวไปกันเพื่อนๆนี่เป็น Red Rabbit เพื่อนๆดูอันนี้ตอนนี้โอ้ยแม่งอะไรบินตามตา
ตั๊กแตน
ตั๊กแตนบินตามตาดูเอานะ เราไม่ใช่เคมีงั้นเพื่อนแมลงก็จะมีหน่อยนี่ Red Rabbit เอามีต้นไหนอีกพีทเอามือชี้เลยมือชี้เลยมือชี้
นี่ครับ
นี่ Red Rabbit เอ้าที่จริง Red Rabbit มันจะออกเป็นสีม่วงๆป่ะพีท
นี่ครับ
แต่ทีเนี้ยมันก็ยังเป็นสีเขียวๆอยู่ใช่ไหม
เขียวอมแดงๆ
อันนี้ตรงไหนวะอ๋ออันนี้ <laughs> นี่แต่ถ้าสมมติว่าถ้าโตเขาโตเขาพอกินมันจะออกเป็นสีแดงๆเนาะสีม่วงๆเนาะอังพีทแปลงนี้
ตรงนู้นด้วย
Red Rabbit แล้วมีอะไรอีกไปดูแปลงอื่นอีกก็ได้
ป่ะดูไปข้างหลังครับ
มีอะไรด้านหลัง
แพนไปข้างหลังเลยตาบักรุก
ด้านหลังนี้ตาหมากรุกเพื่อนๆผมอาจจะย้อนแสงหน่อยนะ
ข้างบนข้างบน ข้างบน
อันนี้เป็น baby cos นะครับ baby cos เนี่ยคนกินเยอะหน่อยเราก็เลยว่า ทำเพิ่มสีสันให้เขาหน่อยด้วยการสลับไปตาหมากรุกอันนี้นะเพื่อนๆนะเขาจะโชว์สวยก็คือพอเขาโตเต็มที่นู่นๆไปดูข้างบนหน่อยข้างบนเนี้ยมันจะสูงแล้วก็ น้ำไม่คือพูดง่ายๆว่าน้ำไม่แช่เขาเท่าไหร่เวลาฝนตกนะฮะ มันก็จะดูสวยหน่อยอู้นี่
นี่
แต่เวลามันขึ้นมามันสวยนะพีทเนาะ
สวยครับ
เหมือนรูปที่เราทำโปรโมทไปเมื่อ ก่อน ประมาณฤดูหนาวปีที่แล้วอันนั้นแต่ละอันนั้นเราใช้
ใช่ครับ
cos นะพีท
ใช่ครับใช้ green cos red cos
ใช้ green cos red cos แต่รอบนี้ใช้เป็น baby cos นะครับเพราะตัวนี้คนกินเยอะนี่พีทมีตัวไหนอีก มี Green Tango ไปแล้วแล้วก็มีคอลอด้วยนะไม่โชว์ <laughs> ไม่สวย
ไม่โชว์
<laughs> มีคอลอ
หมดแล้ว
แล้วก็ red oak สรุปแล้วสุดท้ายนะเพื่อนนะนี่เท่าที่เห็นนี่ ผมว่าเยอะรอบนี้เยอะแล้วก็มันไม่พอสักทีอ่ะเราก็เลยอยากจะทำเยอะๆแล้วก็เราคิดว่าฤดูฝนทุกครั้งมันก็เหลือน้อยนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
เราเหลือน้อยวันนี้นะครับในตุ้มขนมพีชเนาะคลิปนี้ EP 2 จบนะครับ
พอ
จบแล้วก็โน่นอีกทีนะเพื่อนเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูตอนขาย
ใช่ครับ
ตอนที่มันโตๆเดี๋ยวเราจะพามาดูอีกทีช่วงนี้เป็นสลัดไปก่อนนะครับสำหรับ ช่อง YouTube หรือว่าช่อง TikTok ของเราเพราะว่าช่วงนี้มันทำค่อนข้างยากโน่นน้องพีทเตรียมแปลงด้านโน้นขุดมือเหมือนเดิมเหมือนคลิปต้นๆนะครับเหมือนคลิปที่เราทำแปลงแบบไหนอย่างเงี้ยเราใช้เครื่องจักรเข้ามาไม่ได้เลยใช้รถไถไม่ได้เลยเพราะว่าไถลงไปแล้วแบบดินแบบ โอ้ยเนาะ <laughs> ดินมันไม่สามารถทำอะไรได้เลยแล้วค่อยๆขุดอย่างนี้นะเพื่อนนะนี่ยังไงวันนี้นะครับ
ก่อนถึงวันขายเนาะก่อนถึงวันขาย เราดูสองแปลงนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อ่ะก็ อ๋อน้องพีททานะครับทานเพื่อนว่า2แปลงเนี่ยที่อยู่ซ้ายขวาก็คือ baby cos ตามหมากรุกกับอะไร
ไม่ใช่ ซ้ายมือหนุ่มพีทขวามือหนุ่มตุ้ม
อันนั้นแหละเป็น
เป็น Green Tango กับ Butterhead
อ๋อน้องพีทบอกว่าคือเขาจะพูดว่ามันจะสวยสุดและ <laughs> 2แปลงเนี่ย Green Tango Butterhead นะครับแปลงนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ไปตามหมากรุกของ baby cos เนาะพีท
ใช่ครับ
วันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะในต้นมูลของพีทฝากกดแชร์กดติดตามพวกเรา
ครับ
ต่อไปเดี๋ยวพีทจะมีเต้นโชว์ด้วยไหม <laughs> หน้าคลิปเห็นว่ากันนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนเพื่อนเบื่อ <laughs> ยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับก็คือคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันบ้างติได้นะเราไม่ว่าเราจะยิ้มอ่อน <laughs> ยิ้มอ่อนรับแล้วก็มาปรับปรุงนะครับติได้แล้วก็ชื่นชมเราได้นะครับเราเป็นกำลังใจให้ทุกคนในสถานการณ์ เศรษฐกิจที่มัน แล้วก็ รวมอากาศด้วยนะที่มันแบบผันแปรอย่างนี้นะครับไงวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ